君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
สวัสดีครับครูเสือนะครับวันนี้ครูเสือก็จะพานักเรียนเรียนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ผ่านสื่อการสอนออนไลน์ของครูเสือเอง เดี๋ยวจะมีเนื้อหาอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย
ทีนี้ครูเสือจะพานักเรียนนะครับ เรียนนะครับ เนื้อหาของวันนี้นะครับ เกี่ยวกับครอบครัวนะครับเกี่ยวกับครอบครัวและลักษณะของครอบครัวที่ดี นักเรียนมาดูนะครับหนึ่งนะครับ ครอบครัวนะครับ หมายถึง คนตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับ ที่มีความสัมพันธ์กันทางการแต่งงานนะครับ ทางสายเลือดนะครับ ทางการรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม หรือพ่อแม่บุญธรรมนะครับ หรือมีความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิตนะครับ สมาชิกในครอบครัวประกอบไปด้วยนะครับ พ่อแม่ลูกหรือพ่อกับลูกนะครับ แม่กับลูก ปู่ย่ากับหลาน ตายายกับหลาน หรือผู้ปกครองกับเด็กนะครับ แต่บางครอบครัวนะครับ อาจจะมีลุงป้านะอานะครับ ปู่ย่าตายายนะครับ อยู่ด้วย บางครอบครัวมีสมาชิกประกอบด้วย พ่อลูกและผู้ชายที่เป็นคู่ชีวิตของพ่อนะครับ หรือแม่ลูกและผู้หญิงที่เป็นคู่ชีวิตของแม่นะครับครอบครัวไทยนะครับ มีหลายลักษณะมากนะครับ แบ่งได้ดังนี้ หนึ่งครอบครัวเดี่ยวนะครับ คือกลุ่มคนที่มีตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวนะครับ สมาชิกประกอบไปด้วยผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยา หรือพ่อกับแม่และลูกรวมถึงครอบครัวที่มีสมาชิก มีผู้หลากหลายทางเพศนะครับ เช่นคู่ชีวิตชายกับชาย หญิงกับหญิงนะครับ คู่ชีวิตชายกับกระเทยหรือจะมีลูกติดหรือเป็นบุตรบุญธรรมด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ครอบครัวที่2คือครอบครัวขยายคือกลุ่มคนนะครับ หลายคนที่เป็นพี่น้องนะครับ ใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวที่มีสมาชิกประกอบด้วย พ่อแม่นะครับลูกนะครับและญาตินะครับเช่นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะครับหลานนะครับมีสมาชิกครอบครัวนะครับมีผู้หลากหลายทางเพศด้วยก็มีนะครับ3ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวนะครับคือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวนะครับมีสมาชิกประกอบด้วยพ่อแม่นะครับหรือ นะครับ แม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่กับลูกนะครับหรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับเด็กนะครับรวมถึงครอบครัวพ่อแม่เดียวนะครับของผู้มีความหลากหลายทางเพศเช่นกระเทยกับลูกติดหรือลูกบุญธรรมนะครับ ต่อมาครับครอบครัวข้ามรุ่นนะครับคือครอบครัวตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวนะครับมีสมาชิกประกอบด้วยหลานอยู่กับปู่ย่าหรือตายายนะครับเนื่องจากพ่อแม่ส่งลูกไปอยู่กับย่านะครับหรือพ่อแม่ไม่สามารถเลี้ยงลูกได้นะครับ หย่าร้างนะครับหรือเสียชีวิต สมาชิกครอบครัวนะครับเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยก็มีครับนักเรียนเรามาต่อนะครับเรื่องของลักษณะของครอบครัวที่ดีนะครับ ครอบครัวที่ดีนะครับมีสมาชิกนะครับ ควรมีชีวิตที่มีความสุขนะครับและมีสุขภาพร่างกาย ทั้งร่างกายและจิตใจนะครับของสมาชิกนะครับ เอาใหม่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  ครับนักเรียนเรามาต่อกันนะครับเรื่องของลักษณะครอบครัวที่ดีนะครับ ครอบครัวที่ดีนะครับสมาชิกควรมีชีวิตที่มีความสุขและสุขภาพร่างกายและจิตใจนะครับที่ดี สมาชิกของครอบครัวนะครับสามารถทำให้ครอบครัวของตนเอง เป็นครอบครัวที่ดีได้โดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่งนะครับมีความรักความห่วงใยซึ่งกันและกัน สองนะครับมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน สามเห็นแก่ประโยชน์ของครอบครัวนะครับมากกว่าประโยชน์ของตนเองนะครับ สี่นะครับมีความซื่อสัตย์และไว้วางใจกัน ห้านะครับทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เสมอ ทีนี้เรามาดูนะครับคุณลักษณะของสมาชิกครอบครัวนะครับ เดี๋ยวครูเสือนะครับจะให้นักเรียนนะครับดูคลิปวิดีโอที่ครูเสือเตรียมไว้ก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
คุณลักษณะของสมาชิกที่ดีในครอบครัว การมีครอบครัวที่มีความสุขย่อมเป็นสิ่งที่ต้องการของทุกคน การสร้างครอบครัวที่ดีต้องอาศัยความร่วมมือจากสมาชิกทุกคนในครอบครัว ที่ต้องดูแลเอาใจใส่และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว จึงมีส่วนสำคัญในการทำให้ครอบครัวมีความสุขนะครับ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว คุณลักษณะของสมาชิกที่ดีในครอบครัวมีดังนี้นะครับ มีความรักและห่วงใยซึ่งกันและกัน รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ยึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนา เป็นผู้มีความกตัญญูต่อผู้อาวุโส มีน้ำใจและรู้จักเสียสละ ขยันหมั่นเพียรต่อการเรียน รู้จักประหยัดอดออม ใช้วาจาสุภาพอ่อนหวาน ช่วยเหลืองานบ้าน มีความซื่อสัตย์ นักเรียนครับ การที่สมาชิกในครอบครัวมีความรัก ความผูกพัน และเอื้ออาทรต่อกัน และมีพฤติกรรมการสื่อสารเพื่อให้เกิดความเข้าใจ มีส่วนร่วมปรึกษาหารือ ตัดสินใจ หรือทำกิจกรรมร่วมกันในบรรยากาศที่สงบสุข จะทำให้ครอบครัวเกิดความอบอุ่นและมีความสุขนะครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับวิดีโอที่ครูเสือนะครับพามาให้ดู ทีนี้เรามาดูนะครับการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะครับ ข้อที่1นะครับการที่ครอบครัวนะครับจะเป็นครอบครัวที่ดีหรือครอบครัวที่สมบูรณ์นะครับจะต้องอาศัยความร่วมมือนะครับของทุกคนในครอบครัวนะครับดังนั้นทุกคนนะครับควรปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีดังนี้ 1เคารพและเชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้อาวุโสในครอบครัว 2นะครับช่วยทำงานบ้านเช่นช่วยดูแลน้องนะครับล้างจานกวาดบ้านถูบ้าน3นะครับตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและมีความขยันหมั่นเพียร 4ช่วยครอบครัวนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายและรู้จักอดออมใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 5นะครับมีความซื่อสัตย์เช่นไม่พูดโกหกไม่ลักขโมยนะครับ เงินของผู้ปกครองหรือพ่อแม่นะครับ6พูดจาไพเราะนะครับสุภาพอ่อนโยน7ปฏิบัติตามหลักคำสอนหรือแนวทางที่ตนเอง หรือครอบครัวนะครับยึดถือ ทีนี้เรามาดูนะครับการดูแลรักษาสุขภาพกายและจิตใจของสมาชิกในครอบครัวนะครับครอบครัวที่มีความสุขนะครับสมาชิกในครอบครัวต้องดูแลรักษาสุขภาพกายและจิตใจของบุคคลในครอบครัวนะครับด้วยการปฏิบัติตนดังนี้ 1ดูแลเอาใจใส่และให้กำลังใจกันนะครับ 2นะครับช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและบริเวณบ้านนะครับ 3นะครับดูแลสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ4นะครับหลีกเลี่ยงหรืองดเว้นสารเสพติด สรุปนะครับการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุขนะครับรวมทั้งการดูแลรักษาสุขภาพตนเองและบุคคลในครอบครัวนะครับจะทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความ สุขนะครับ และมีสุขภาพที่ดีทั้งด้านร่างกายและจิตใจนะครับ ทีนี้นะครับให้นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดนะครับหน้าที่20แล้วก็21แล้วก็22นะครับนักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเลย ครูเสือแนะนำนะครับนักเรียนคนใดที่ทำตามครูเสือไม่ทันเนาะให้นักเรียนกดหยุดคลิปนะครับแล้วก็ทำข้อตรงนั้นให้เสร็จ เสร็จแล้วถึงกดเล่นคลิปต่อไปได้นะครับพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อันแรกนะครับหน้าที่20นะครับจุดประกายความคิดนะครับรูปผู้หญิงที่เป็นคุณครูนะครับเขาถามว่า ความรักนะครับความเข้าใจคือสายใยของครอบครัวนักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับข้อความนี้ คำตอบนะครับตัวอย่างคำตอบถ้าคนในครอบครัวมีความเข้าใจกันจะทำให้ครอบครัวเป็นไงครับมีความสุขนักเรียนก็เขียนลงไปได้เลยนะครับ หน้าต่อไปเลยนะครับ ใครไม่ทันกดหยุดคลิปก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับสำรวจการปฏิบัติตนของตนเองที่มีต่อสมาชิกในครอบครัวนะครับโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในแบบสำรวจตามความเป็นจริง นักเรียนนะครับถ้าใครนะครับเคยพูดจาไพเราะครอบครัวก็ติ๊กถูกไปนะครับเดี๋ยวครูเสือมาให้คะแนนนักเรียนติ๊กไปเลยนะลูกนักเรียนเคยปฏิบัติกับไม่เคยปฏิบัติอันไหนนักเรียนติ๊กมาให้ครูเสือเลยนะครับ ทีนี้ใต้ตารางเขาบอกว่านักเรียนควรปรับปรุงการปฏิบัติตนเองนะครับต่อสมาชิกในครอบครัวข้อใด ก็คือเป็นไงครับ โอเคดูแลสมาชิกในครอบครัวที่เจ็บป่วยและไม่พูดโกหกนะครับนักเรียนจะปรับปรุงตัวตรงไหนนักเรียนก็เขียนมาเลยนะลูกเดี๋ยวครูเสือให้คะแนนนะครับ2นะครับข้อที่2นะครับเขาบอกว่านักเรียนสังเกตภาพแล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมนะครับหน้าคำตอบที่ถูกต้อง นักเรียนดูภาพนะครับจะมีเป็นไงผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีรูปนักเรียนนะครับเขาถามว่าจากภาพผู้เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง ปฏิบัติตนได้เหมาะสมหรือไม่ วัน นี้คุณพ่อเนี่ยเขาบอกว่าไปโรงเรียนเองวันนี้ไม่ไปส่งนะ เด็กหญิงก็ตอบว่าค่ะแต่ดูแววตาเด็กนักเรียนเป็นไงครับเขาไม่ค่อยที่จะพอใจใครๆก็อยากให้ผู้ปกครองไปส่งนะลูก แต่เขาถามว่าผู้ปกครองปฏิบัติตัวได้เหมาะสมไหมเพราะฉะนั้นต้องตอบว่าไม่เหมาะสมนะครับนักเรียนติ๊กถูกไปตามครูเสือนะครับที่เห็นน่ะติ๊กถูกไปเลยนะครับ ปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมนะครับทีนี้เขาถามต่อว่าเพราะเหตุใดเพราะว่าเป็นไงครับไม่ดูแลและห่วงใยนะครับข้อที่2นะครับไม่ดูแลและห่วงใยนักเรียนติ๊กถูกไปเลยในข้อที่2นะครับ ต่อมาจากภาพนักเรียนเห็นภาพไหมครับภาพนะครับจากภาพสมาชิกในครอบครัวปฏิบัติตนได้เหมาะสมหรือไม่ ภาพก็คือเป็นไงเขากำลังช่วยกันทำความสะอาดบ้านนะครับนักเรียนต้องตอบว่าเหมาะสมไหมเหมาะสมนะครับเพราะเหตุใดเพราะช่วยเหลืองานในครอบครัว ถูกต้องนะครับต่อมาข้อที่3นะครับ นักเรียนวาดภาพระบายสีการปฏิบัติตนเพื่อเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวแล้วตอบคำถามจากนั้นออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน ข้อนี้นะครับนักเรียนวาดภาพมาเลยว่านักเรียนช่วยงานผู้ปกครองอะไรบ้าง บางคนอาจจะล้างจานนะครับบางคนอาจจะช่วยน้องทำการบ้านนะครับนักเรียนวาดมาเลยนะลูก นี้คำถามใต้ตารางบอกว่านักเรียนปฏิบัติตนต่อครอบครัวอย่างไร นั่นแหละภาพที่นักเรียนวาดไปบางคนอาจจะบอกว่าช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านก็วาดมาเลยวาดภาพตัวเองกวาดบ้าน ข้อที่2เขาถามว่าการปฏิบัติตนของนักเรียนส่งผลต่อครอบครัวอย่างไร คือเป็นไงการแบ่งเบาภาระหน้าที่ซึ่งกันและกันนะครับได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวอย่างมีความสุขนักเรียนเขียนมาเลยนะลูกนักเรียนวาดภาพระบายสีให้สวยๆเลยนะครับแล้วมาส่งครูเสือนะ หน้าต่อไปครับ วันนี้2หน้าหมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับวันนี้เราทำ2หน้า โอเค ก็นะครับเดี๋ยวไปพบกับครูเสือนะครับช่วงต่อไปเลย
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเรียนผ่านสื่อออนไลน์นะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของครูเสือเองอย่าลืมทำแบบฝึกหัดมาส่งครูเสือนะครับแล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。